สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบกับ รายการ บ่าวเล็กกินจนแซบครับผม จักสิแซบบ่แซบเลยพี่น้องมื้อนี้พามากินเอ่อ นี่ครับมื้อนี้ ขนมเส้น ขนมเส้นน้ำยามั่ว มันบ่คือจั่งอยู่ไทยนะพี่น้องเนาะอยู่ต่างประเทศ มันบ่นั่นปานใด อันใดพอจับใส่ได้ก็จับใส่โลดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ ขนมเส้น ประมาณโลหนึ่งได้อยู่ขนมเส้นญี่ปุ่น ลวกลวกคราวเดียวน่ะ อยู่นี่มันมีสำเร็จเบิดแล้ว มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมากินนำกันเด้อมื้อนี้ พี่บักหลายศูนย์โจโกอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เด้อนี่พี่น้อง พอได้การอยู่ แล้วก็ซิมมันก่อนล่ะมันได้กินซื่อๆก็ว่าแซ่บแล้วมันบ่แม่นมันต้องซิมเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็กินจนแซ่บเลยพี่น้องถ้าแซ่บบ่แซ่บอะ จั่งใดก็กินกันเข้าไป ลองซดน้ำมันจักบาดก่อน ซดน้ำกับนี่เด้อพี่น้อง โอ้ ยังบ่คือปานใด ยังบ่แซ่บ พระเอกเฮานี่พระเอกบักแตงแต่แตงญี่ปุ่น นี่ก็พวกผักจักแม่นผักหยังผักแกบผักเคียงหลายอยู่ มาเด้อพี่น้อง ได้เวลาแล้วบ่ไหวแล้วหิวข้าว เฮ็ดแต่แลงๆแต่เลิกงานพู้น หิวจนสั่นหมดแล้วทั้งหิวทั้งหนาวบ่แม่นหยังดอก ฟ้าวกินฟ้าวเข้าเมือนอนต่างประเทศ ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวครับประเทศญี่ปุ่น มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าม่วนหัวม่วนบ่ต้องเว้าโดนดอก ไส้สิขาดก่อนมาเด้อครับ บู๊ คือคือ แซ่บ ม่วนใส่โลดนี่ขนมเส้น เส้นบักใหญ่นี่ แซ่บคักแม่นหยัง บ่ต้องเฮ็ดพิธีรีตองดอกเวลากิน เผ็ดอยู่จักหน่อยบักพริก ใส่บักพริกหลาย คือคือ ข้อเสียอย่างหนึ่งพี่น้อง ใส่นี่หลายหลาย มันแห้งไว น้ำให้เบิดแล้วน้ำแป๊บเดียว บ่ได้ไปไสอยู่เส้นอืดโจ้โก้จักสิกินเบิดบ่เบิดเด้อมื้อนี้ มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงมากินพร้อมกันกับบ่าวเล็ก สิพากินแซ่บบ่แซ่บก็พู้นล่ะ กินจนแซ่บพู้นล่ะพี่น้อง คือ เดี๋ยวอันนี้เพิ่งเฮ็ดใหม่ใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไป เอาฉลามน้อยมาลาบ ปลากระบอกญี่ปุ่น ลาบแซ่บบ่แพ้ของไทย บ่บกจักเที่ยกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ ใกล้ สิปีใหม่เนาะ อากาศก็แรกแรกก็บ่ร้อนไปบ่หนาวบ่หยังปานใด ซุมื้อนี้ก็เริ่มเย็นลงเย็นลงเรื่อยเรื่อยแล้วล่ะ ยามเช้าก็อยู่ที่สี่องศา ห้าองศา หกองศาแหน่ มาอยู่ต่างประเทศอย่าว่าสิได้กินดีเด้อพี่น้อง ห่าลางเที่ยนี่ ย้านเงินบ่พอส่งกลับบ้านเนี่ย ห่าลางเที่ยบางเดือนนี่ ยอมกินก็มีเดะ ซื้อกับข้าวเที่ยเที่ยน่ะ ประมาณมาเฮ็ดจักอาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะ ก็ว่าเฮ็ดได้จักประมาณอาทิตย์หนึ่งซื้ออีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้ ให้พอดีพอดีจั่งซี้แหม ซื้อมาไว้หลายก็ เนี่ยซื้อมาแช่มาหยังไว้โดนหลายก็กินบ่แซ่บ อ้ายเพิ่นทางล่างก็พู้น พาเฮ็ดแนวกินอยู่ช่วงนี้ ยากนำแลงนำงาย เลิกงานมาอาบน้ำให้ไว บ่ซั้นบ่ไหวดึกหลายมันเย็น จั่งใดสิกินเบิด มากินนำกันเด้อพี่น้อง อืม ใส่กระดูกหมูอ่อน เข้ากันคัก น้ำก็บ่มีสิซดแล้วน้ำ เบิด แฮ่นกระดูกหมูบัดนี้ กินไปก็เริ่มเผ็ดแล้วล่ะ ยำก็บ่แหลกกระดูกแข็ง ปานนั้นว่ากระดูกอ่อน บ่ไหว บดบ่ได้ บ่คือบ่คือ เดี๋ยวแข้วร้าว บดแรงแรง ผักกวางญี่ปุ่น เข้าท่าอยู่พี่น้อง ปลูกหยังก็ขายได้เบิดประเทศนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่พากันเฮ็ดงอๆแงะๆก็ได้เงินพี่น้อง ได้เงินได้คำ โอ้ เออ เชียงมันนอนล่างเนาะกินข้าวท่าแล้วบัดนี้พี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บขึ้นเรื่อยๆแล้วบัดนี้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เวิร์กเวิร์ก ช่วงนี้ก็ ใกล้แล้วข้าวแล้วนากันแล้วเนาะทางบน คงสิอุดมสมบูรณ์อยู่ดอกปีนี้ คงสิพากันหมานข้าวหมานน้ำอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็สู้เอาเด้อพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเราช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้ซุคนล่ะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศ สู้กันไปพี่น้อง บ่มีอิหยังเกินความมุมานะคนดอก พากันเฮ็ดไป ถึงบ่รวยบ่เกินก็ขออย่าให้ขาดปากขาดท้อง ส่ำนั้นล่ะ วิดหนี้วิดสินเหลือน้อยเหลือหลาย อย่างขี้ร้ายก็ ให้มีกำลังใจ ขออภัยเด้อพี่น้อง เอาไว้แล้วเผ็ดแรง แฮ่งกินแฮ่งหนาว แฮ่งกินแฮ่งเผ็ด แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ กินจนแซบ แรกแรกก็บ่แซบดอก บ่ได้โคเลเคียง เคียงมันนอนล่างเบิด เคียง เคียงนอนล่างหลาย ฮ้วย มันตักยากแท้บุ บัดโธ่ เผ็ดพี่น้อง เอาการอยู่ เห็นอยู่แต่อยู่บ้านนี่เห็นแต่เขากินเผ็ดเดะพี่น้อง แฮ่งอยู่พี่น้องฟ้องแม่นี่ เผ็ดจั่งใดก็กิน รู้ว่าเผ็ดยังกินอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ห่าเที่ยคนมันก็มักเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง สร้างรอยยิ้มให้เจ้าของ สร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าของ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เจ้าของมีความสุข มีแรงกินก็กิน มีแรงเฮ็ดก็เฮ็ด มีแรงหาก็พอหา กินเหิงแล้วล่ะบัดนี้ เบิ่งจักบาทก่อนนะ บดได้บ่นี่ โอ้ กระดูกหมูแข็ง บ่แม่นกระดูกหมูอ่อน โอ้ยเกือบสมัคร บ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้เผ็ด ไปหากินน้ำกันมื้อนี้ มื้อนี้ส่ำนี้เนาะ ผู้ใดก็มักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันแหน่นะพี่น้อง ถ้าบ่อยาก มากิน เอ้ย ถ้า อยากกินนำกันหรือว่าอยาก มานั่นก็อยากชมคลิปต่อๆไปก็กดกระดิ่งไว้เด้อพ่อกดติดตาม เพื่อสิบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป เจอช่องใดก็เบิ่งโลดพี่น้อง เบิ่งคลายเครียด เบิ่งแหน่ม่วนแหน่บ่หยังแหน่ก็พากันเบิ่งไป เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเล็กกินจนแซ่บก็ มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอลาเพียงส่ำนี้แหล้วบ่ไหวแล้วพี่น้อง อากาศหนาวไล่แล้ว สวัสดีครับ